สวัสดีครับท่านผู้ชมครับวันนี้เราอยู่เกมแรนออนไลน์ครับวันนี้เราจะมาดูรายละเอียดของมอนสเตอร์ที่ชื่อว่า Welding Master ครับ ซึ่งรายละเอียดของมอนสเตอร์ตัวนี้นะครับหลังจากที่เราได้กำจัดมอนสเตอร์ที่ชื่อว่า Welding Master ไปแล้วเนี่ย ไอเทมที่เรามีโอกาสจะได้รับนะครับ สิ่งแรกก็จะเป็น burr ครับหรือว่าแปรงขัดสนิมครับ ต่อมาครับจะเป็น Protection Potion ครับหรือว่าน้ำยาขัดเงาแบบธรรมดาครับ แล้วก็ต่อมาครับจะเป็น The Emperor Card 1ครับหรือว่าไพ่จักรพรรดิขั้นที่ 1 ไอเทมชิ้นต่อมาครับจะเป็น Adventurer Earring ครับหรือว่าต่างหูสำหรับผู้เล่นใหม่ตั้งแต่ระดับเลเวล 50 ขึ้นไปครับ มีโอกาส drop ทั้งหมด 4 ระดับครับเป็นระดับ Normal High Class ระดับ Rare ไปจนถึงระดับ Heroic ครับ แล้วก็ต่อมาครับจะเป็น Adventurer Necklace ครับหรือว่าสร้อยสำหรับผู้เล่นใหม่ตั้งแต่ระดับเลเวล 50 ขึ้นไปครับ มีโอกาส drop ทั้งหมด 4 ระดับเช่นกันครับเป็นระดับ Normal High Class ระดับ Rare แล้วก็ระดับ Heroic ครับ ต่อมาครับจะเป็น Adventurer Bracelet ครับหรือว่ากำไลสำหรับผู้เล่นใหม่ตั้งแต่ระดับเลเวล 50 ขึ้นไปครับ มีโอกาส drop ทั้งหมด 4 ระดับเหมือนกันครับก็จะเป็นระดับ normal high class ระดับ rare แล้วก็ระดับ heroic ครับหรือว่าระดับ hero นั่นเองครับ ต่อมาครับจะเป็น adventurer ring ครับหรือว่าแหวนสำหรับผู้เล่นใหม่ตั้งแต่ระดับเลเวล 50 ขึ้นไปครับ มีโอกาส drop ตั้งแต่ระดับ normal high class ระดับ rare ไปจนถึงระดับ heroic ครับ ต่อมาครับจะเป็น The Hermit Card 1ครับหรือว่าไพ่ฤาษีขั้นที่ 1 ไอเทมชิ้นต่อมาจะเป็น Sharp Edge ครับหรือว่าอาวุธสำหรับผู้เล่นใหม่ ตั้งแต่ระดับเลเวล 50 ขึ้นไป ที่เล่นสาย Dex ครับ มีโอกาส drop ทั้งหมด 4 ระดับครับเป็นระดับ normal high class ระดับ rare แล้วก็ระดับ heroic ครับ ต่อมาครับจะเป็น Demolition Day ครับหรือว่าอาวุธสำหรับผู้เล่นใหม่ ตั้งแต่ระดับเลเวล 50 ขึ้นไปสาย Power ครับ มีโอกาส drop ทั้งหมด 4 ระดับเหมือนกันครับจะเป็นระดับ normal ระดับ high class ระดับ rare ไปจนถึงระดับ heroic ครับ ต่อมาครับจะเป็น Solidify ครับหรือว่าอาวุธสำหรับผู้เล่นใหม่ตั้งแต่ระดับเลเวล 50 ขึ้นไปสาย INT หรือว่าสายเวทมนต์ครับ มีโอกาส drop ทั้งหมด 4 ระดับครับ เป็นระดับ normal แบบธรรมดา แล้วก็ระดับ high class ระดับ rare ไปจนถึงระดับ heroic ครับ แล้วก็ต่อมาครับจะเป็น Leather Mask ครับหรือว่าหน้ากากสำหรับผู้เล่นใหม่ตั้งแต่ระดับเลเวล 50 ขึ้นไปครับ มีโอกาส drop ทั้งหมด 4 ระดับครับเป็นระดับ normal high class ระดับ rare แล้วก็ระดับ heroic ครับ ต่อมาครับจะเป็น Leather Top ครับหรือว่าเสื้อสำหรับผู้เล่นใหม่ตั้งแต่ระดับเลเวล 50 ขึ้นไปครับ มีโอกาส drop ทั้งหมด 4 ระดับครับเป็นระดับ normal high class ระดับ rare ไปจนถึงระดับ heroic ครับ ต่อมาครับจะเป็น Leather Bottom ครับหรือว่ากางเกงสำหรับผู้เล่นใหม่ตั้งแต่ระดับเลเวล 50 ขึ้นไปครับ มีโอกาส drop ทั้งหมด 4 ระดับครับเป็นระดับ normal high class ระดับ rare ไปจนถึงระดับ heroic เช่นกันครับ แล้วก็ต่อมาครับจะเป็น Leather Belt ครับหรือว่าเข็มขัดสำหรับผู้เล่นใหม่ครับ ตั้งแต่ระดับเลเวล 50 ขึ้นไปเช่นกันครับจะมีโอกาส drop ทั้งหมด 4 ระดับครับเป็นระดับ normal ระดับ high class ระดับ rare ไปจนถึงระดับ heroic ครับ ต่อมาครับจะเป็น Leather Glove ครับหรือว่าถุงมือสำหรับผู้เล่นใหม่ ตั้งแต่ระดับเลเวล 50 ขึ้นไปครับ มีโอกาส drop ทั้งหมด 4 ระดับเหมือนกันครับ ระดับ normal แบบธรรมดาแล้วก็ระดับ high class ระดับ rare แล้วก็ระดับ heroic ครับ แล้วก็ต่อมาครับจะเป็น Leather Shoes ครับหรือว่ารองเท้าสำหรับผู้เล่นใหม่ตั้งแต่ระดับเลเวล 50 ขึ้นไปครับ มีโอกาส drop ทั้งหมด 4 ระดับครับเป็นระดับ normal high class ระดับ rare ไปจนถึงระดับ heroic ครับ ต่อมาครับจะเป็น Genial Powder แล้วก็ Bell Powder ครับเป็นผงไข่มุกแล้วก็ผงทับทิมครับ ต่อมาจะเป็น The Sun Card 1ครับหรือว่าไพ่ดวงอาทิตย์ขั้นที่ 1 ต่อมาครับจะเป็นไฟเบอร์ครับหรือว่าพลอยแดงครับมีความสามารถในการอัปเกรดอาวุธแล้วก็เครื่องประดับให้กับผู้เล่นครับ แล้วก็ต่อมาครับจะเป็น The Justice Card 1ครับหรือว่าไพ่แห่งความยุติธรรมขั้นที่ 1 ต่อมาจะเป็น The Star Card 1ครับหรือว่าไพ่ดวงดาวขั้นที่ 1ครับ ต่อมาครับจะเป็น Luxury Protection Potion ครับหรือว่าน้ำยาขัดเงาอย่างดีครับ ไอเทมชิ้นต่อมาครับจะเป็น The Emperor Card 2ครับหรือว่าไพ่จักรพรรดิขั้นที่ 2 ครับ ต่อมาจะเป็น The Hermit Card 2ครับหรือว่าไพ่ฤาษีขั้นที่ 2 ครับ ไอเทมชิ้นต่อมาครับจะเป็น The Sun Card 2ครับหรือว่าไพ่ดวงอาทิตย์ขั้นที่ 2 ต่อมาจะเป็น The Justice Card 2ครับหรือว่าไพ่แห่งความยุติธรรมขั้นที่ 2 ครับ ต่อมาครับจะเป็น The Star Card 2 ครับหรือว่าไพ่ดวงดาวขั้นที่ 2 ต่อมาจะเป็น Fine Iron ครับหรือว่าแร่ธาตุเหล็กอย่างดีครับ ต่อมาครับจะเป็น The Emperor Card 3 ครับหรือว่าไพ่จักรพรรดิขั้นที่ 3 ครับ ต่อมาจะเป็นอัปเกรด HP Recovery Can ครับหรือว่าน้ำยาฟื้นฟู HP ของผู้เล่นครับ ต่อมาจะเป็น Iron ครับหรือว่าแร่ธาตุเหล็กแบบธรรมดาครับ แล้วก็ไอเทมชิ้นต่อมาครับจะเป็น The Hermit Card 3 ครับหรือว่าไพ่ฤาษีขั้นที่ 3 ครับ ต่อมาจะเป็นอัปเกรด MP Recovery Can ครับหรือว่าน้ำยาฟื้นฟู Magic Point ให้กับผู้เล่นครับ ต่อมาครับจะเป็น Fine Sodium ครับหรือว่าแร่ธาตุโซเดียมแบบอย่างดีครับ ต่อมาจะเป็น The Sun Card 3 ครับหรือว่าไพ่ดวงอาทิตย์ขั้นที่ 3 ครับ แล้วก็ต่อมาครับจะเป็นอัปเกรด HP Recovery Can ครับหรือว่าน้ำยาฟื้นฟู Stamina Point ให้กับผู้เล่นครับ ต่อมาจะเป็น Fine Crystal ครับหรือว่าแร่ธาตุคริสตัลแบบอย่างดีครับ แล้วก็ต่อมาครับจะเป็น The Justice Card 3 ครับหรือว่าไพ่แห่งความยุติธรรมขั้นที่ 3 ครับ ต่อมาจะเป็น Fine Silver หรือว่าแร่ธาตุเงินอย่างดีครับ ไอเทมชิ้นต่อมาครับจะเป็น The Star Card 3 ครับหรือว่าไพ่ดวงดาวขั้นที่ 3 ครับ ต่อมาจะเป็น Silver ครับหรือว่าแร่ธาตุเงินแบบธรรมดาครับ ต่อมาจะเป็นคริสตัลหรือว่าแร่ธาตุคริสตัลครับ ไอเทมชิ้นต่อมาครับจะเป็น Bone Powder หรือว่าแร่ธาตุผงกระดูกครับ ต่อมาจะเป็น Opulent Bone Powder ครับหรือว่าแร่ธาตุผงกระดูกแบบอย่างดีครับ ต่อมาจะเป็นโซเดียมหรือว่าแร่ธาตุโซเดียมแบบธรรมดาครับ ต่อมาครับจะเป็น The Wheel of Fortune Card 1 ครับหรือว่าไพ่กงล้อแห่งโชคชะตาขั้นที่ 1 แล้วก็ไอเทมชิ้นต่อมาครับจะเป็น meat หรือว่าเนื้อครับเป็นส่วนประกอบในการผลิตกล่องข้าวครับ แล้วก็ต่อมาครับจะเป็น The Chariot Card 1 ครับหรือว่าไพ่อัศวินขั้นที่ 1 ต่อมาจะเป็นซอสครับหรือว่าซอสมะเขือเทศครับเป็นส่วนประกอบในการผลิตกล่องข้าวครับ ต่อมาครับจะเป็น Hangman Card 1ครับหรือว่าไพ่คนห้อยหัวขั้นที่ 1 ต่อมาจะเป็น Vegetable ครับหรือว่าผักครับเป็นส่วนประกอบในการผลิตกล่องข้าวครับ ต่อมาจะเป็น The Temperance Card 1ครับหรือว่าไพ่แห่งการเปลี่ยนแปลงขั้นที่ 1 ต่อมาจะเป็น Corn ครับหรือว่าข้าวโพดครับเป็นส่วนประกอบในการผลิตกล่องข้าวครับ แล้วก็ต่อมาครับจะเป็น The Strength Card 1ครับหรือว่าไพ่หญิงแกร่งขั้นที่ 1 ต่อมาจะเป็น Egg ครับหรือว่าไข่ครับเป็นส่วนประกอบในการผลิตกล่องข้าวครับ ต่อมาครับจะเป็น The Wheel of Fortune Card 2ครับหรือว่าไพ่กงล้อแห่งโชคชะตาขั้นที่ 2 ครับ ต่อมาจะเป็น The Chariot Card 2ครับหรือว่าไพ่อัศวินขั้นที่ 2 แล้วก็ต่อมาครับจะเป็น The Hangman Card 2ครับหรือว่าไพ่คนห้อยหัวขั้นที่ 2 ครับ ต่อมาจะเป็น The Temperance Card 2ครับหรือว่าไพ่แห่งการเปลี่ยนแปลงขั้นที่ 2 ต่อมาครับจะเป็น The Strength Card 2ครับหรือว่าไพ่หญิงแกร่งขั้นที่ 2 ครับ ต่อมาจะเป็น The Wheel of Fortune Card 3ครับหรือว่าไพ่กงล้อแห่งโชคชะตาขั้นที่ 3 ต่อมาจะเป็น The Chariot Card 3ครับหรือว่าไพ่อัศวินขั้นที่ 3 ต่อมาครับจะเป็น The Hangman Card 3ครับหรือว่าไพ่คนห้อยหัวขั้นที่ 3 ครับ ต่อมาจะเป็น The Temperance Card 3ครับหรือว่าไพ่แห่งการเปลี่ยนแปลงขั้นที่ 3 ต่อมาครับจะเป็น The Strength Card 3ครับหรือว่าไพ่หญิงแกร่งขั้นที่ 3 ครับ ต่อมาจะเป็น Post Coin Level 1 แบบ 7 วันครับมีความสามารถในการเพิ่มสมรรถนะหรือว่าความเร็วให้กับยานพาหนะของผู้เล่นครับ ต่อมาจะเป็นโมดูลเลเวล1แบบ 7 วันครับ มีความสามารถในการเพิ่มความเร็วหรือว่าสมรรถนะให้กับยานพาหนะของผู้เล่นครับ ต่อมาจะเป็น Injector Level 1 แบบ 7 วันครับ มีความสามารถในการเพิ่มความเร็วหรือว่าเพิ่มสมรรถนะให้กับยานพาหนะหรือว่าบอร์ดของผู้เล่นครับ เป็นยังไงกันบ้างครับสำหรับรายละเอียดของมอนสเตอร์ที่ชื่อว่า Welding Master ครับ หวังว่าข้อมูลตรงนี้จะเป็นประโยชน์นะครับสำหรับผู้เล่นใหม่ที่เข้ามาเล่นเกมแรนออนไลน์แล้วก็ยังไม่มีข้อมูลนะครับในการประกอบในการเล่นครับ ขอบคุณสำหรับการติดตามและรับชมไว้เจอกันใหม่คลิปหน้าครับ สวัสดีครับ